สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวนั่น Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนั่นก็สิพาพี่น้องมากินตำปลาหมึกสายพี่น้อง แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำปลาหมึกสายใส่กับมะระพี่น้อง นี่เห็นบ่ มะระขี้นกคือเก่าเนาะ ผักเฮาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนสิกินก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ่าวนั่นนำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ ของบ่าวนั่นเนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้มาลุยกันเลย แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำปลาหมึกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ปลาหมึกมาครึ่งโลเนาะ นี่แหละไปสีดเบ็ดเอาอยู่หนองนี่เนาะ สีดเบ็ดเอาอยู่หนองพี่น้องเอ้ย ใส่กับนี่ หมากกระถินนำพี่น้อง ซื้อมา กินโรยไปเลยเนาะ ปลาหมึกก็ไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย สีดเบ็ดอยู่หนองนี่แหละ คือเก่าแหละเนาะ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ซดน้ำมันก่อนเด้อ เป็นจั่งใดวะพี่น้อง มีกุ้งติดมานำอยู่เด้อพี่น้อง กุ้งติดมานำสองสามโต มามามาพี่น้อง ลุยกันเลยบาดนี้ เตรียมข้าวกับปลามา กินพร้อมบ่าวนั่น แซ่บๆ บรรยากาศตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง เผ็ดได้ใจ อัดปลาหมึกก่อนเลยบาดนี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ หนวดมันคักอีหลีพี่น้องอะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไกลๆ เห็นบ่ อัดเป็นโตเลยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งแซ่บเนาะ เอาหยังออกมันหมดเด้อพี่น้องเนาะ เอาไส้เอาพุงมันออกหมดเด้อ มา บัดนี้ ลุยกันเลยพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บไปดี จากกับมะระคือเก่า มะระบ่ขมปานใด มื้อนี้ได้หน่วยอ่อนมาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ใส่กับมะระแซ่บๆ พี่น้องเนาะ ตึกหน่วยแก่อีกแล้วพี่น้อง หน่วยแก่มันในมันสิย่ำยากพี่น้อง ลืมเอามีดมาเนาะ บ่าวนั่นก็ลืมเอามีดมา เบิ่งเนาะ ลองหน่วยนี้เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดวะ ปลาหมึกมันสิบ่เหนียวเด้อพี่น้องนะ พอดีกิน บ่แก่พี่น้องหน่วยนี้ ปลาหมึกพี่น้องเห็นบ่ ซื้อมาครึ่งโลได้ปลาหมึกมาห้าโตพี่น้อง โอ้ หน่อยเลย ครึ่งโล มันใช่ ผักชีพี่น้อง หอม ใส่ผักชีมันสิหอมคักพี่น้อง ตูดมา อ่อนบ่ มา เสี่ยงหน่อยนี่ คืออ่อนเนาะ แก่พี่น้อง บ่ได้บัดนี้ ไปซื้อสิเลือกเอาแต่หน่วยน้อยๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่หลายแก่ กินบ่แซ่บหน่วยแก่ ปรุงกันพี่น้องมัน กุ้งมีสามตัวพี่น้อง มากเลย สดน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> บ่จักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย มะระแก่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ใส่กับกุ้ง เน้นๆ เลยพี่น้องเนาะ กัดเบียนเอามันแก่ ปลาหมึกนะพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้วบัดนี้ ตัวนี้ในใหญ่สุดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง หนวดมันคักเนาะ เผ็ดจนตาเหลือกพี่น้องเอ้ย สุดยอดความแซ่บพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง พุ่น เผ็ดแดงจึ่งขึ่งครับ ซดน้ำก่อน โอ้ย เอาไปนี่ เอาไปนี่ เผ็ดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่าวนั่นพามากินตำกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดๆ เผ็ดอีหลี ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวนั่นนำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้อง